เราได้ยินในมุมของ downline พูดถึง upline แล้วใช่ไหม แล้วอยากรู้ไหมว่า upline อ่ะเขารู้สึกยังไงกับ downline กันบ้าง เออ นะ ถึงเวลา upline เอาคืน <laughs> โอเคนะครับ ก็ ได้รับเกียรติมากๆเลยนะครับที่ ได้ ได้ ได้เชิญตัวแทนของ upline ท่านนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งท่านที่พวกเราให้ความเคารพนะครับ ท่านจะมา พูดในฐานะของตัวแทนของ upline นะครับ ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดที่พวกเราได้อยู่ในครอบครัวนี้ด้วยกันนะครับ ผมขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับ Regional Executive Business Associate ครับ คุณไพโรจน์ ดิลกพัฒนมงคลครับ
เป่าเท่าที่จวนมอด จักวับวอดมีวายแสง เปลวเพลิงจากเริงแรง เป็นเปลวลุกขึ้นโรมราม ต่อไผ่ทีละไผ่ ไปเป็นแพสะพานข้าม ผูกข้อต่อตาตามไปเป็นต้นตระหง่านตรง เรียงจุดทีละจุดเป็นเส้นสุดเป็นสวดทรง จดเจตนาลง จำเรียงรจนากวี จับใจมาใส่ใจ จึงผูกใจเป็นไมตรี ความดีต่อความดี ประดับโลกให้งดงาม ขอขอบคุณทางบริษัท Unilever Network คุณปุ๋มคุณตูนนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารให้เกียรติผมรวมทั้งผู้นำ แอล เอฟ ทุกๆท่าน ที่ให้ผมเป็นตัวแทนในการพูด ความจริงก็ไม่ใช่ในฐานะ upline นะครับ เพราะเราก็อยู่ในฐานะทั้งเป็น upline และ downline วันนี้ อยากจะมาพูดแบบชิวๆมากกว่าที่จะไปพูดเป็นทางการ นะครับ ต้องใช้ภาษาวัยรุ่นหน่อย <laughs> นะครับ ความจริงผมก็อยากจะบอกว่า upline ทุกคนเนี่ยมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปพูดเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมันก็จะขาดตกหลก บกบกเอ่อตกหล่นไปได้นะฮะผมก็จะพูดรวมไปเลยนะเป็น upline ทั้งสี่สายเลยนะครับ ขอปรบมือดังๆให้ upline สายแรกก็คือพี่อ้อยคุณกมลวรรณหิรัญบุตรนะครับ upline สายที่สองนะคุณจิรภาทองสุขนะและคุณอัด นะครับทองสุขนะ upline สายที่สามคือคุณอุ้มสุขใจ ธีรการุณนะครับ upline สายที่สี่คุณเจอรี่และคุณเจนเคเกรุยครับ อันนี้ผมคิดว่าคลุมทั้งบริษัทแล้วนะไม่มีตกหล่นแล้วนะครับถ้าใครคิดว่าตกหล่นกรุณายกมือด้วย ความจริงการที่เรามาอยู่ในสังคมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยอย่างที่บทกาบยานีของท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ที่ผมกล่าวไว้แล้วนะ มีความสำคัญว่าถ้าเราได้เข้าใจกระบวนการในการอยู่ของสังคมเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าสังคมนี้เป็นสังคมที่น่าอยู่แล้วเรามาอยู่เนี่ยที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องเล็กหมด นะที่เหลือเป็นเรื่องเล็กหมด ในฐานะที่เราเข้ามาทำธุรกิจเนี่ย ไม่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะ upline หรือ downline สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะ สิ่งหนึ่งที่คิดว่าสำคัญสำคัญก็คือท่านได้พบว่าตัวท่านเนี่ยเข้ามาอยู่สังคมถูกที่ถูกทางหรือยัง นะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเข้ามาอยู่สังคมถูกที่ถูกทางแล้วที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องการพัฒนาทั้งสิ้น ดังนั้นบทเรียนของการกล่าวจากนี้ไปเนี่ยผมอยากจะเปรียบธรรมชาติให้เข้าใจมากๆนะครับ บนบนโต๊ะเนี่ยมีดอกไม้หลากหลายชนิดเนี่ย ผมอยากจะให้ผู้หญิงท่านใดเนี่ยหรือหลายๆท่านก็ได้อาสามาจัดดอกไม้ลงในแจกันหน่อยท่านท่านใดอาสาครับเชิญออกมาเลยฮะสักสี่ห้าท่านก็ได้ ช่วยมาจัดดอกไม้ในแจกแจกันนี้หน่อย โอ้ผู้หญิงอาสาน้อยจังเลยนะอ่าช่วยช่วยหน่อยนะครับ ระหว่างที่เธอกำลังจัดเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ท่านฟังคือว่า ในสังคมในการทำเครือข่ายเนี่ย มีใครยังสงสัยไหมว่าเรามาถูกที่ถูกทางหรือเปล่า มีไหมยกมือหน่อย ถ้าไม่มีนะต้องใช้แบบที่คุณเจอรี่จับมือข้างๆบอกว่าเรามาถูกที่ถูกทางแล้ว อ่า เอาละพอสมควรแล้วนะผมจะไม่ให้ท่านจับบ่อยนะเดี๋ยวท่านบอกว่าคุณไพโรจน์เอามาอีกรอบหนึ่งนะจับบ่อยนะ <laughs> ผมจะไม่ให้ท่านจับบ่อยนะครับ เออผมอยากจะบอกว่าเออการเริ่มเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยทุกคนมี upline หมด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านได้สะท้อนกลับไปตอนเราเป็นเด็ก เออเราคิดว่าพ่อแม่เนี่ยที่ให้กำเนิดเราเนี่ยรักเราไหม เออรักเราใช่ไหม เออท่านใดเนี่ยที่จำความได้ว่า เวลาจากพ่อแม่แล้วไม่เป็นสุขอ่ะมีท่านใดรู้สึกอย่างนี้บ้างยังเป็นอยู่นะ เวลาอยู่ห่างไกลๆไกลๆอ่ะ โอ้ทำไมน้อยจังเลย แสดงว่าลูกที่รักพ่อแม่เนี่ยน้อยมากนะ ผมเนี่ยปัจจุบันอายุย่างเข้าหกสิบเอ็ดแล้วนะ แก่ไหมเนี่ย วันก่อนเนี่ยนะไปไหว้ที่น้ำน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะที่บาหลีนะพอรูปน้ำมาส่งรูป เฟซบุ๊ก เนี่ยพ่อลูกสาวผมบอกว่าเหมือนหลวงจีนเลย <laughs> เขาบอกในบรรดาเจ็ดคนนี้นะผมมาขาวที่สุดเลยนะครับ ผมบอกว่าคุณตูนน่าจะขาวกว่าผมนะเนี่ย คือผมอยากจะบอกความรู้สึกของเราในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกต่อพ่อแม่เนี่ยมากเท่าไหร่เนี่ยธุรกิจนี้เหมือนกันครับ พ่อแม่เนี่ยหลายหลายคนมีท่านใดครับที่เรียนมีมีการศึกษาสูงกว่าพ่อแม่ มีการศึกษาสูงกว่าพ่อแม่ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรามี upline ที่มีการศึกษาต่ำกว่าเราอะท่านคิดว่าเป็นความผิดไหม อืม ไม่ฉลาดกว่าเรามีความผิดไหมอ่า แล้ว แล้วทำอะไรที่แบบท่านไม่ชอบอะเป็นความผิดไหม อ่าไม่นะ ถ้าเรามีบริบทของความเข้าใจตรงนี้การทำธุรกิจเนี่ยท่านไปรอด ง่ายกว่าการมีชีวิตจริงๆอีก เพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยคนที่เป็น upline เนี่ยเขาจะเจอสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ เขาจะทำยังไงที่จะมีความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกเขาอยากดูแลท่านนะแต่หลายคนก็บอกว่าอยากดูแลเนี่ยเฉพาะเวลาเวลาเวลายอดไม่ถึงตอนนั้นใช่ไหม อ่าเวลายอดไม่ถึงก็จะมีความรู้สึกเขาอยากดูแลจริงๆผมคิดว่าถ้าเราเข้าใจธุรกิจนี้จริงๆไม่ใช่ครับ upline จริงๆมีหน้าที่อยู่สองเรื่อง ในการทำธุรกิจนี้นะครับ เรื่องแรกเนี่ยผมขอใช้ภาษาอังกฤษและแปลเป็นภาษาไทยเรื่องแรกเรื่องแรกก็คือเรื่องของการ recommend คือการแนะนำ การทำธุรกิจเนี่ย upline เขาอยากจะทำให้กับท่านให้สำเร็จอย่างไรเขาก็ทำได้แค่ recommend ก็คือแนะนำเท่านั้นนะครับ และการแนะนำเนี่ยเป็นการแนะนำที่ใช้วาทศิลป์ที่แตกต่างกันนะถ้าเราเรียนเรื่องของ อี ดี ไอ เอส เนี่ยเราก็จะพบว่า upline ที่มีบุคลิกที่นิสัยต่างกันเนี่ยจะแนะนำให้ downline มีบุคลิกแตกต่างกันเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจออะไรบางสิ่งบางอย่างเราก็คิดว่ามันไม่ตรงกับจริตเราอะแต่ความจริงไม่ใช่ อุปนิสัยในการแนะนำจึงมีความแตกต่างกันเรื่องที่สองที่ upline พยายามทำให้เราก็คือเรื่องของ advice ฟังสองอันนี้คล้ายๆกันนะแต่ถ้าไปถามน้องติ๊กอาจจะแปลได้ชัดกว่านะครับถูกไหม advice เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าชี้ ชี้แล้วก็บอก มันไม่เหมือน recommend นะ ใช่ไหมติ๊กใช่ไหม น้องติ๊กใช่ไหมปรณี <laughs> ต้องถามน้องติ๊กเพราะว่าภาษาอังกฤษเก่งหน่อยคือมันจะมีหน้าที่ upline อยู่สองเรื่องคือ recommend advice นะครับ advice เนี่ยส่วนใหญ่เวลาท่านทำอะไรแล้วเนี่ย upline รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกแล้วล่ะนั่นแหละเขาจะเชิญท่านมาและ advice แต่แต่หลังจากที่เราทำธุรกิจนี้เนี่ยผมพบว่าหลายๆคนก็มีความรู้สึกอึดอัด ในห้องนี้ใครมีอะไรอยากมีรายได้นิ่งๆแสนบาทขึ้นไปทุกเดือนมั้งยกมือ เออแสนบาทขึ้นไปทุกเดือนโอมเพียงขอให้ได้หมดเลยนะอ่า ใครอยากมีรายได้มากกว่าห้าแสนบาทไปทุกเดือนครับ โอโอมเพียงสาธุนะ อ่าเดี๋ยวเราโอมเพียงกันตลอดทั้งห้องเลยนะ สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจในความรู้สึกของ upline คือเขาอยากให้ท่านมีรายได้มากขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและที่สำคัญก็คือครอบครัวเราเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ มันไม่มีทางที่จะออกนอกกรอบไปไปเจอสิ่งที่ไม่ดีและชั่วร้ายขอปรบมือดังๆให้กับ ทั้งทั้งสี่หรือห้าท่านขอปรบมือดังๆนะ ดอกไม้ที่ประดับในแจกันตะเกียะก่อนจะเอามาประดับนี้ท่านคิดว่าสวยไหม สวยไหม ไม่สวยสวย สวยแต่ไม่ไม่สวยแบบนี้ใช่ไหมอ่าหลังจากประดับบนแจกันแล้วสวย ท่านทราบไหมว่าในดอกไม้ในนี้ upline เนี่ยสื่อเนี่ยในใน upline เนี่ยเป็นดอกไหนครับ ใครทายถูกมีรางวัล ติ๊กตอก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 อ่ะ ดอกสีขาวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฮะ อะ อะไรนะ โอ้โหน้องคนนี้เก่งมากเลย upline นี่คือดอกหญ้าครับ เนี่ย เอาใครเอาดอกหญ้าผมไปไหนคล้ายๆกัน เออดอกอย่างเงี้ยดอกหญ้ามีดอกดอกหญ้าอยู่นั้นสามดอก อ่ะแสดงว่าไม่ถูกครับเพราะดอกหญ้าอยู่ข้างใน <laughs> ดอกที่ประดับเนี่ยก็คือดอกไม้ก็คือพวกเรานั่นแหละ upline เนี่ยเขาคือดอกนี้นะครับ เขาคือดอกหญ้าที่เวลาท่านอยู่ใน แจกันนี้แล้วเนี่ยพอเขาประดับขึ้นไปแล้วดอกทั้งหมดเนี่ยจะสวยงามทันทีเลย จะสวยงามทันที ไม่ว่าท่านจะเป็นดอกบัว ดอกกุหลาบ นะ ดอกดาวเรืองดอกชบาเนี่ยท่านก็สวยอยู่แล้วนะ แต่พอ upline เนี่ยที่ทำตัวเหมือนดอกหญ้าเนี่ยประดับไปในแจกันเท่าไหร่เนี่ยท่านจะสวยมากขึ้นเท่านั้น แล้วถ้าความรู้สึกของ upline ที่ทำแบบนี้แล้วท่านรู้สึกดีไหม อืมรู้สึกว่าดีนะครับดังนั้นเนี่ยความเข้าใจในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า people business เนี่ย มันก็คือการทำงานที่ทำให้ คนเราเนี่ยอยู่ในสังคมนี้แล้วมีความสุข อยู่ในสังคมแล้วได้สองเรื่องพร้อมๆกันก็คือได้ทั้งความรักและขนมปัง ความรักก็คือการที่อยู่ในสังคมแล้วเรามีความสุข ใครที่กลับจากทริปบาหลีมาสดๆบ้างฮะก็ยกมือหน่อยอ่า เห็นไหมหลายคนนะฮะ ท่านเชื่อไหมว่าเวลาผมไปทริปบาหลีเนี่ยผมตั้งใจเลยนะว่าถ้าลงสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมจะไม่ลง เพราะผมคิดในใจนะว่า เป็นเรื่องไม่ใช่อ่ะนะลงไปอะไรก็ไม่รู้ไปไหว้อะไรเงี้ยคือจริงๆเราก็เป็นชาวพุทธนะแต่คิดว่ารู้สึกมันจะออกไปทางศาสนาที่ไม่ใช่พุทธเพราะเรารู้สึกเราเคร่งครัดนะ คือเหมาเองว่าเคร่งครัดแต่ทันทีเหมาเองนะแต่ทันทีเนี่ยพอผมอยู่ใกล้สระเนี่ยนะผมเห็นน้ำเนี่ยใจก็วิววิวนะแต่พอเห็นคุณตูนถอดกางเกงเนี่ยผมไปด้วยเลย แล้วคุณตูนไปถอดกางเกงบริเวณที่เป็นลานที่เขาไหว้ไหว้ไหว้พระนะฮะเขาบอกลงมาลงมาคุณตูนบอกว่าขอโทษนะเพราะ sorry เพราะถอดกางเกงไปแล้ว นะแล้วก็มาอยู่ข้างๆเราก็เลยไปถอดข้างนอกนะแล้วก็ลงไป นะลงไปโดยมินัดไม่ได้นัดหมายกันเลยนะทั้งเจ็ดหนุ่มเนี่ยลงไปนะครับมีน้องน้องแบมเป็นลูกของน้องติ๊กกับคุณต๊อกก็ลงไปด้วยนะครับตอนลงไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมระวังมากก็คือ อย่าไปเอาน้ำเนี่ยที่เขาบอกคนตายใช่ไหม ผมก็ดูมันก็คนเป็นทั้งนั้นไม่เห็นคนตายสักคนเลยนะ พอขณะที่เรากำลังเราเราทำความสะอาดอยู่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นะน้ำเนี่ยหอมมาก หอมมากนะและผมอธิษฐานด้วยนะครับ ผมอธิษฐานถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้ Unilever Network ของเราเนี่ยโตเป็นหลายสิบหลายร้อยหลายพันเท่า นะโดยการนำของคุณปุ๋มคุณตูนและพวกเราทุกคน นะครับ ก็ขอให้สังคมที่เราอยู่เนี่ยเป็นสังคมที่เชิดชูเชิดชูคนไทยเชิดชูการทำธุรกิจของคนไทย ดังนั้นในการทำงานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ท่านคิดว่า upline มีความสำคัญไหมแบบนี้ แต่ upline จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ ถ้าเขาทำงานโดยที่ทีมงานหรือหลายคนที่ตามมาไม่ได้เข้าใจว่านี่เรากำลังเดินกองทัพคาราวานไปด้วยกันนะ กองทัพเนี่ยใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ สำคัญขอให้ท่านมีใจเท่านั้นนะท่านอาจจะมาทีหลังแต่ท่านแซงได้ นะหรือท่านอาจจะมาก่อนแล้วท่านก็ไม่แซงได้ ได้ทั้งสองแบบ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือระหว่างทางที่เรากำลังทำธุรกิจเนี่ยเราต้องทำงานแบบให้กำลังใจกัน และโดยส่วนตัวนะผมคิดว่าเราจะไม่ยึดยึดติดเฉพาะการนับถือเฉพาะ upline เท่านั้นนะ ผมคิดว่าเราต้องให้เกียรติเคารพ sideline เหมือนกัน เพียงแต่ว่าในระหว่างการทำงานเนี่ยขอให้ยึดเอา upline เป็นหลัก แล้วก็มีความรักความผูกพันกับ sideline ด้วย เพราะเรากำลังอยู่ในลักษณะอยู่เป็นกองทัพนะ กองทัพนี้กำลังเคลื่อนขบวนวันนี้คุณปุ๋มนำกองทัพมายืนยาวตอนนี้ประมาณ สิบห้า สิบหก ปีแล้ว จากนี้ไปเนี่ยเราก็จะนำทัพนี้ต่อต่อไปแล้วผมฟันธงเลยนะครับว่าธุรกิจ Unilever Network เราโตแน่ๆโตไม่ใช่โตพันพันพันล้านนะมันจะโตมากกว่านี้อีกหลายเท่าแล้วคิดว่าในห้องนี้หลายหลายคนก็จะมีรายได้มากอีกไม่นานจากนี้ไปตบมือให้พวกเราด้วยนะครับ ระหว่างทางที่เรากำลังเดินเนี่ยมีสี่เรื่อง นะที่คิดผมว่าเราจะต้องเก็บเกี่ยวมันแล้วก็พร้อมเดินไปด้วยกันนะขอใช้ภาษาอังกฤษนะเรื่องแรกก็คือ work sum ระหว่างทำธุรกิจเนี่ยทำงานพื้นฐาน ทำไปเรื่อยๆ work sum ก็คือทำงาน ทำงานก็คือทำพื้นฐานก็คือแนะนำผลิตภัณฑ์ใช้ผลิตภัณฑ์ออกไปชวนคน เรียนรู้เข้าสู่บรรยากาศนะฮะแล้วก็ทำตัวไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วระหว่างทางเดินและเก็บเกี่ยวคนไปเรื่อยๆเอาคนเข้าสู่บรรยากาศให้มากที่สุดอย่าให้หลุด ทำงานแบบนี้ไปเรื่อยเราก็จะได้สามารถไปท่องเที่ยวเดินทางไปพร้อมกับบริษัท แล้วทุกครั้งที่เราไปเที่ยวกับบริษัทนะ ผมเห็นทุกคนยิ้มแย้มหมดเลยนะครับ หน้าตายิ้มแย้มผ่องใสหมดไม่มีใครเศร้าโศกเลย นั่นก็คือเราได้ส่วนที่สองก็คือ play some play some ก็คือระหว่างเดินทางในการทำธุรกิจนอกจากการงานที่เรามุ่งมั่นแล้วเนี่ย เราก็จะมีสิ่งที่ให้ผลตอบแทนระหว่างทางนอกนอกเหนือจากเงิน ก็คือความสุขที่ได้ระหว่างทาง ความสุขนี่เป็นความสุขที่ผมคิดว่าเก็บเกี่ยวได้ทุกๆวันนะไม่ว่าเป็นความสุขจากการทำงานหรือความสุขจากการที่มีมิตรดีๆประการที่สามนะครับก็คือเรื่องของ give some คือเราต้องให้ช่วยเหลือคนบริจาคคนนะครับ ผมมีทีมงานที่เริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขามีรายได้อยู่ไม่เกินหมื่นบาทนะฮะท่านคิดว่าลำบากไหมการทำธุรกิจเราเนี่ย หมื่นบาท แล้วก็ซื้อสินค้าแล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจต่างจังหวัดอาจจะมีปัญหาเยอะ เราก็ต้องช่วย support ในเรื่องของทำสต็อกบ้าง ให้เขาสามารถหมุนเวียนสินค้าได้ง่ายขึ้น หรือเดินทางไปเขาตะกี้ที่ดรดรโก้พูดนะฮะก็ต้องเดินทางมี upline มาช่วยอย่างเงี้ย ก็ต้องทำงานไปอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือและแบ่งปัน อันสุดท้ายก็คือเรื่องของ save some save some ก็คือการทำงานแล้วเราจะต้องเก็บออมบ้าง รู้จักใช้จ่ายและเก็บออมนะครับ ในที่นี้ใครยังส่งลูกเรียนอยู่บ้างครับ ยกมือหน่อย ที่เหลือไม่ได้ส่งลูกเรียนใช่ไหม ฮะ อ่าโอเคนึกว่าส่งแฟนเรียนนะครับ เราอย่าลืมนะว่าเรายังมีลูกๆอ่ะที่เดินทางมาเราก็ต้องเก็บเงินเก็บทองเพื่อส่งเสียนะสำหรับผมนี่สบายแล้วนะไม่มีใครส่งแล้วนะนอกจากส่งตัวเองแล้วตอนนี้ นะแล้วก็ส่งให้กับครอบครัวเพราะว่าลูกๆโตไปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทาง Unilever ทางบริษัทด้วยนะครับว่าน้องแพรเนี่ยกำลังจะจบ พี เอช ดี ด้วยเงินและทำการจากธุรกิจที่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ รวมทั้งคนเล็กด้วยสมัยนั้นเนี่ยน้องแพรอยู่ปีสองนะครับตอนเข้ามาทำที่นี่อารียังอยู่มมศสี่มศห้าอยู่นะครับ เขาบอกว่าป้าป้าทำให้สำเร็จมากๆนะมาถึงแล้วแพรรับมรดกอย่างเดียวเลย อันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยเราก็ทำเพื่อครอบครัวนะครับแล้วก็ทำเพื่อความสุขลูกๆดังนั้นในสังคมของเราเนี่ยที่เราพูดคำว่า Upline Day เนี่ย Upline Day เป็นเพียงสิ่งที่บริษัทอยากให้พวกเรารวมทั้งผู้นำเรือกรรมเนี่ยพวกพวกพวกเราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อให้ระลึกถึงผู้ที่มีพระคุณ สำหรับเรา บางคนอาจจะบอกว่า ฉันมี upline ที่ไม่เคยช่วยอะไรฉันเลย นะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาที่สำคัญมากๆคืออย่างน้อยเนี่ยเขาได้ทำให้ท่านเข้ามาธุรกิจนี้ จริงไหม อืมดังนั้นการที่ให้เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยถือว่ามีพระคุณที่มากๆต่อเราเป็นอย่างยิ่งขอปรบมือให้ upline ทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะใช้เวลาอีกไม่นานแล้วนะผมจะเปรียบเทียบเรื่องของดอกไม้นิดหนึ่ง ท่านคิดว่าหน้าที่ของดอกไม้คืออะไรครับ ดอกไม้หน้าที่ของเขาเนี่ยเขาจะเบ่งบานความสวยความหอมเนี่ยทุกๆวัน บางดอกไม้ เบ่งบานในช่วงเช้าตรู่รุ่งอรุณ บางดอกดอกนะครับเบ่งบานในช่วงพระจันทร์ขึ้นนะครับแล้วก็ส่งกลิ่นหอมดังนั้นหน้าที่ของดอกไม้คือประดับประดับโลกให้สวยงามและงดงามทุกๆวัน ถ้าเราทำตัวให้เหมือนดอกไม้ เราก็จะเป็นคนที่สดสวยสดใสทุกๆวัน เปรียบเสมือนชายบางคนนะครับหรือว่าหญิงบางคนเนี่ยที่เดินผ่านสวนดอกไม้คนคนหนึ่งเนี่ยหยิบดอกไม้ที่หอมหวนและสดใสเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าแล้วเดินไปถึงปลายสวน ขณะที่คนหนึ่งอ่ะหยิบแต่ดอกที่เน่าเหม็นแล้วเนี่ยเอาไปใส่กระเป๋าแล้วก็เดินไปในสวนท่านคิดว่าสองคนเนี่ยใครจะมีกลิ่นหอมมากกว่ากันเมื่อถึงปลายสวน คนแรกใช่ไหม ธุรกิจเราก็เหมือนกันครับ ระหว่างทางที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราจะเก็บสิ่งดีๆที่อัพไลน์ให้ แนะนำหรือท่านจะได้จากการเรียนรู้เนี่ยไปหรือเราจะเก็บสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ดีหรือว่าหรือว่าสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเอาไป สิ่งที่ดีใช่ไหมฮะ นี่คือกุศโลบายของการทำธุรกิจนี้ว่าเราจะต้องพยายามเอาสิ่งดีๆเนี่ยเก็บไปแล้วเอาไปใช้ ขณะที่สิ่งไม่ดีเนี่ยก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยวางไปนะครับ ในห้องนี้ยังมีอีกหลายคนนะครับที่มีความรู้ แล้วก็มีอะไรดีๆหลายๆอย่างผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาช่วยสร้างกันนะครับ ผมเข้ามาใน generation ที่สามนะ generation ที่สามก็คือเข้ามารุ่นสามแล้วนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสมาก่อนก็คือผมเคยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเนี่ยผมได้เห็นว่า ใน generation เมื่อเกิดขึ้นในยุคแรกๆอ่ะมันก็จะเกิดเกิดคล้ายๆที่เรากำลังเจอตอนนี้ แต่หลังจากที่มันผ่านไปแล้วโดยเฉพาะตอนนี้เรามาเข้าสู่วัยที่ประมาณสิบห้าขวบแล้วเนี่ยนะจากนี้ไปเรากำลังเข้าสู่วัยที่เรากำลังจะเติบโตอย่างแท้จริง แต่การเติบโตอย่างแท้จริงเนี่ยของเราเราสมาชิก Unilever Network ทุกคนเราทุกคนต้องรวมพลังแล้วใช้ใช้พลังบวก เราต้องใช้พลังบวกถ้าเราใช้พลังบวกพร้อมกันเมื่อไหร่แล้วเนี่ยธุรกิจนี้ก็จะเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับว่า จากนี้ไปเราต้องฝึกเรื่องหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวผมฝึกอยู่เสมอนะตอนนี้ ถ้าสินค้าอะไรที่ไม่ใช่เป็นสินค้าที่เราทำเนี่ยอย่าชายตาและมอง ทำได้ไหม ไปสินค้ายี่ห้ออื่นแชมพูยี่ห้ออื่นนะยกเว้นแต่ว่าในห้องน้ำไม่มีเลยนะก็ไม่ต้องชายตา ผมไปครั้งนี้นะครับที่บาหลีเนี่ย ครีม night cream ผมมาถูกขโมยไปครึ่งกระปุก แรกๆผมโมโหมากเลยนะคุยกับน้องเอกซึ่งนอนด้วยกันว่า เฮ้ยทำไมขโมยครีมอะไรไปครึ่งกระปุกวะเนี่ย คือเขาวิธีขโมยนี่เขาเนียนมากนะเขาควักตรงกลางเนี่ยนะควัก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 อ่ะแล้วก็มาเหลือแต่กลมๆเนี่ย แล้วก็เอาไปเลยเนี่ยผมเลยคิดว่าแม่บ้านคนนี้ไม่ฉลาดเลยนะเขาค่อยๆควักนะ ควักไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเนียนลงเนี่ยเราจะไม่รู้ใช่ไหมแต่เขาควักตรงกลางอ่ะผมก็เลยถามเอกเฮ้เอกตื่นมาเผลอนอนไปควักแล้วไปทาหน้าตัวเองหรือเปล่า เอกบอกไม่มีครับผมก็เอากระปุกผมมานะ มันแสดงให้เห็นว่าสินค้าเราเนี่ยเขามาลองแต่วันแรกแล้ว แล้ววันที่สองเนี่ยเขารู้ว่าพรุ่งนี้เราจะกลับเขาเลยควักไปครึ่งกระปุกเลยไหม อันนี้คือการคิดบวก เมทที่พักเนี่ยเห็นสินค้าเราดีมากควักไปเลยครึ่งกระปุก และผมเชื่อเลยนะครับหลายๆคนที่เป็นสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลายเนี่ยท่านโดนควักไปแล้วแต่ท่านไม่ได้สังเกตเหมือนผม นะ อันนี้ก็คือเรากำลังอยู่ใน ธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำมากๆคือเราจะต้องใช้พลังบวกเรื่องคน และอย่าลืมนะครับว่า upline ที่เราอยู่กันใน แอล เอฟ เนี่ย มากกว่าห้าสิบชีวิตเนี่ย พร้อมจะจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับ ขอให้เรา มองถึงจุดนี้แล้วก็ใช้พลังบวกนี้ให้มากๆจากนี้ไปเนี่ยอีกไม่นานนะผมคิดว่า ชีวิตบนเส้นทางของการเดินทางของเครือข่าย Union Network จากนี้ไปจะเป็นเส้นทางที่อาจจะไม่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับแต่จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผูกใจให้ความรักให้ความผูกพันซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมอุตส่าห์ไปร่าง กรอนมานะเดิมทีเดียวว่าจะท่องแต่ว่าบังเอิญเนี่ยเราก็ไม่เก่งมากนะขอใช้โพยนิดหนึ่งนะครับ ในฐานะที่เราเป็นดอกหญ้าที่เป็น upline เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะสื่อให้นะครับ แล้วหลายๆคนก็ลองคิดตามนะครับ ฉันเป็นดอกหญ้าธรรมดาดอกหนึ่ง ไร้ซึ่งผู้คนเอาใจใส่ ลมพัดก็ระเนนเอ็นรูไป แดดจะไร้หรือผ่านฝนก็ทนทาน คืออิสระเสรีของชีวิต ล้วนมีสิทธิ์อยากอยู่เพื่อชูก้าน กับวิถีเรียบง่ายริมสายทานไม่ทะยานอยากเด่นเช่นใครๆ คือสัจจะสิ่งบอกจากดอกหญ้าชีวิตใช่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ แต่เล็กน้อยมากน้ำมีน้ำใจและสุดท้ายอยากอยู่คู่ฟ้าดิน เรา upline ทุกๆคนยินดีที่จะเป็นดอกหญ้า และขอให้ท่านมวลสมาชิกทุกๆคนเปรียบเสมือนดอกสวยงามบนดอกใบนี้ เราพร้อมจะประดับให้ท่านเป็นดอกไม้อันงดงามอยู่บนแจกันและอยู่บนสังคมและโลกนี้ตลอดไปนะครับขอเชิญ แอล เอฟ ทุกๆท่านออกมาหน้าเวทีด้วยครับเราจะจบ ด้วยเพลงที่คิดว่าทำให้เราก่อนจะกลับเนี่ย ขอเชิญ แอล เอฟ ผู้นำทุกคนเชิญเลยฮะเชิญบนหน้าทีวีเออหน้าเวทีนะครับ ขอเชิญคุณปุ๋มคุณตูนนะครับคุณชัยทุกๆท่านด้วยนะครับ พวกเรา จะเป็นสักขีพยาบาลว่าพวกเราสักสักขีพยานสักขีพยาน <laughs> ขอโทษนะพูดเร็วไปหน่อยนะสักขีพยานว่าเราเนี่ยมีตัวตนนะครับแล้วเราก็ทำธุรกิจด้วยความรักความผูกพันตลอดไปนะครับ เชิญน้องติ๊กด้วยนะครับ บทเพลงบทกลอนบทสุดท้ายเนี่ย จะเป็นบทที่จะบ่งบอกถึงดอกไม้ที่เราจะอยู่ในใจของท่านนะครับแล้วขอให้เราจับมือกันไปนะครับสร้างพลังบวกนำธุรกิจนี้ไปสู่ธุรกิจที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ แม้ดอกไม้จะราโรยแล้วร่วงหล่น ขอดอกไม้ในใจคนอย่าเหือดแห้ง เป็นพลังเป็นศรัทธายามล้าแรง แต่แขนงแต่กอต่อต่อไป เพื่อสื่อสารคุณธรรมอันสวยสด ขอให้คนจรรโลงโลกให้งดงามสุขสดใส ขอให้คนที่บานแล้วกลางดวงใจ มีแต่ให้สิ่งหอมหวน เพื่อชาว Unilever Network ทุกๆคนครับ ครับ ท่านใดที่อยากจะมอบให้ความรักกับ upline ท่านคนไหน ขอเชิญเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับ ให้ความรัก ให้ความสุขนะฮะ เชิญครับ เชิญครับ ท่านจะกล่าวอะไรเชิญได้นะ ถึงเวลาแล้วตอนนี้ทำได้
ถ้าเราจะโตต้องโตด้วยกัน ช่วยเชียร์ช่วยผลักดันร่วมกันสร้างไป อยู่สุดฟ้าใช่ปัญหาฝันนั้นไม่เกินคว้าหันหน้าเข้าหากันและเชื่อใจ ไม่มีอะไรที่มันยากเกิน ถ้าเอาใจรวมกับใจผูกกันทุกทุกดวงรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างโลกที่สุขสันต์สุขนั้นปั่นไปให้ทั่วฟ้า ฝันคงไม่ไกลถ้าเราเดินไปด้วยกัน รวมแรงพลังมาจับมือกันก้าวไป ชื่นชมในความต่างกันและมั่นใจ ต้องไปได้ต้องทำได้ถ้าเราช่วยกัน ร่วมเติมแต่งฝันที่ผูกพันด้วยหัวใจ ช่วยเจียระไนได้ดังใจที่ต้องการ ทุ่มเทสุดแรงใจนับถือกัน สิ่งที่หวังสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนี้ Are we yours? อยากทำอะไรดังใจต้องการ แต่มีเพียงผู้เดียวก็คงแสนนาน ปล่อยเอาไว้ก็คงท้อ รู้แล้วอย่ารีรอ เอาใจที่สวยงามมารวมกัน ไม่มีอะไรที่มันยากเกิน ถ้าเอาใจรวมกับใจผูกกันทุกทุกดวงรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างโลกที่สุขสันต์สุขนั้นปั่นไปให้ทั่วฟ้า ฝันคงไม่ไกลถ้าเราเดินไปด้วยกัน รวมแรงพลัง มาจับมือกันก้าวไป ชื่นชมในความต่างกันและมั่นใจต้องไปได้ต้องทำได้เธอเราช่วยกันร่วมเติมแต่งฝันที่ผูกพันด้วยหัวใจ ช่วยเจียระไนได้ดังใจที่ต้องการ ทุ่มเทสุดแรงใจนับถือกันสิ่งที่หวังสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนี้ เมื่อใจมีฝันที่ยิ่งใหญ่ ต้องทำด้วยรักที่ยิ่งกว่า นี่คือจุดหมายคือคำตอบตอบแทนความฝัน ฝันคงไม่ไกลถ้าเราเดินไปด้วยกัน ร่วมแรงพลังมาจับมือกันก้าวไป ชื่นชมในความต่างกันและมั่นใจต้องไปได้ต้องทำได้เธอเราช่วยกัน ร่วมเติมแต่งฝันที่ผูกพันด้วยหัวใจ ช่วยเจียระไนได้ดังใจที่ต้องการ ทุ่มเทสุดแรงใจนับถือกันสิ่งที่หวังสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนี้ อาวิยอน ทุ่มเทสุดแรงใจนับถือกันสิ่งที่หวังสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนี้ อาวิยอน